ก็นะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน ToiletTowerDefense นะครับผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ Bew PaKorn นะครับมีตัวละครให้เราซื้อมากมายนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น ที วี Spider นะครับหรือไม่ก็เป็น Engineer นะครับผมนะแล้วก็ยังมีไก่ตันให้เราเลือกซื้อกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเพชรนะครับหรือไก่ตันเงินก็มีนอกจากนั้นก็ยังมีเพชร Simulator นะครับที่จะมีตัว damage ในแต่ละอัปเดตมาขายแบบตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็ยังมีเพชรนะครับให้เราสามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมนะก็อย่าลืมมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับผมนะเว็บนี้เลยนะครับ Bew PaKorn นะครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผม โอเคผมก็กราบสวัสดีคนดูนะครับอยู่กับผมเองมันม่วงนะครับผมนะ ก็ในคลิปนี้เนี่ยอยู่ในเกม ToiletTowerDefense นะครับกลับมากันในซีรีส์กากไปเทพกันอีกเช่นเคยนะครับคนดูนะก็ใน อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่สองกันแล้วนะครับผมนะสำหรับกากไปเทพของเรานั่นเองนะครับคนดูนะก็ ผมเนี่ยได้ทำการไปนั่งฟาร์มเงินมานะครับเป็นมูลค่า สองพัน บาทฟาร์มให้ตายเพิ่งจะมี สองพัน โอ้ my god นะครับคนดูนะก็ในคลิปนี้เราจะไปทำการสุ่มตัวละครกันนะครับคนดูนะมาดูกันนะครับว่าเรานั้นจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับคนดูนะก็จะสุ่มได้ประมาณสองทีนะครับสำหรับสิบรอบนะคนดูเดี๋ยวเราจัดกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะเอ่อตู้นี้เนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับคนดู ก็ขอให้มันมีอะไรดีๆอุ้ยมีก๊อตใหม่นะเอ้ยไม่ใช่เอาตัวแดงใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นเอ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดี สี่เปอร์เซ็นต์ นะคนดูนะเหมาะกับต้นเกมนะครับเจ้า สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ตัวแดงอุ้ยเหลือหนึ่งนาทีเองเดี๋ยวเราซุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะไม่มีบงไม่มีบูธนะครับผมนะเดี๋ยวเราลุยกันเลย จัดไป โอ้ my god จัดไป โอ้โคตรเกลือ โอ้ย เกลือจัดเลยว่ะคนดูอุ้ยผมได้ทีวีฟ้ามาเหรอเนี่ย โอ้เกลือเกิน นะครับ ก็ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิป อี พี สองนะมีใครไม่รู้ให้ตัวละครมานะครับผมไปพิมพ์ขอตัวมาเนาะก็ได้เป็น sniper นะครับสีทองนั่นเองนะคนดูนี่นะ เป็นตัวนี้นั่นเองเนาะเอ่อแล้วก็ได้ตัวตัวพวกนี้มาด้วยนะครับนะโอเคก็เดี๋ยวเราเอาตัวอะไรไปเล่นดีเอาสีเขียวละกันนะครับแล้วก็จะเป็นเอ่อ เอ่อเอ่ออันนี้ละกันอ่าแล้วก็สีทองนะครับเดี๋ยวเราไปเอาสีทองไปประจนภัยกันดีกว่านะคนดูนะ เพื่อแบบว่าอาจจะเป็นอะไรที่ตึงๆนะครับ ไม่รู้ว่าลงด้านอื่นไหวหรือเปล่านะผมว่าก็น่าจะยังไม่ไหวนะครับเออเราเอาด้านนี้เหมือนเดิมนั่นแหละน่าจะดีเอ๊ะหรือเอาด้านนู้นดี Desert น่าจะดีโอเคเดี๋ยวเราไป Desert กันดีกว่านะครับรอบที่แล้วเนี่ยเราเล่นด้านนี้ไปเนาะ โอเคไป Desert กันดีกว่าจัดไป มา ก็เดี๋ยวเราเลือกเป็นอ่า easy แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเล่นไหวไหมนะ มาเดี๋ยวเรากด skip เลยนะครับ มาครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูตัวที่เพิ่งได้มานะครับเป็นตัวสีทองนั่นเองเนาะ มีคนให้มานั่นเองนะครับ ก็คือไปไปขอเข้ามาครับ <laughs> แต่เขาก็ยังให้มานะครับ เดี๋ยวมาดูแกนะครับ เฮ้ย ตัวโกง คือตัวนี้เนี่ยระยะมันกว้างนะครับ นี่เอ่อตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นไอเขาเรียกไอ sniper ปะนะครับ คือระยะมันกว้างมากเนาะแต่ข้อเสียของมันคือมันเอ่อมันเขาเรียกยังไงนะคนดูนะ มันมันตีช้านะครับ cooldown มันอยู่ที่สองวิเลยนะคนดู โอเค เดี๋ยวเราวางอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมว่าเราจะต้องสแปมในการวางนะ เราจะได้แบบว่าไวๆนะครับผม บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ชิลมากนะ คลิปหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะเล่นอีกละ step หนึ่งน่าจะไหวนะ อันนี้แค่มาเล่น easy นะครับ easy น่าจะชิลละนะครับ ได้มีตัวฟาร์มเงินตึงๆแล้ว เออเดี๋ยวมาดูเจ้าตัวเขียวกันหน่อยนะคนดู เกรดสีเขียว จัดไปก่อน อ๋อ นี่ไง มันเป็นตัวแบบว่าถือปืน นี่มันเป็นถือปืนนะคนดู นี่บอกเลยว่าตึงชาติ damage เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบนะคนดู ไอตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นตัวฟรีนะ ได้ฟรีจากอีเวนต์เอ่อพุนะครับ อีเวนต์เอ่อเขาเรียกอะไรนะ อีเวนต์พุอ่ะนะคนดู โอเค เดี๋ยวเรามาวางเจ้าทีวีซะหน่อยนะ นี่ตรงนี้ จัดไป นี่อันนี้เออเดี๋ยวอัพหน่อยแล้วกัน นี่มาละ ก็ cooldown เนี่ยกลายเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ damage กลายเป็น สี่สิบ นั่นเองนะครับผม บอกเลยว่าเป็นมือสังหารที่ตึงๆ อัพต่อเลยนะครับ อ้าว อัพแค่สามขั้นเองเหรอ cooldown เนี่ยกลายเป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็วงอยู่ที่ สิบห้า นะคนดู แล้วก็ damage อยู่ที่ ร้อยหนึ่งนะ นะครับสำหรับตัวนี้บอกเลยว่าตึงจัดดูดียิงรัวๆเลยนะครับ ยิงแบบรัวๆ เดี๋ยวผมมาอัพเจ้าตัว sniper ผมหน่อย นี่นะ นี่มีหมวกละ sniper ผมมีหมวกตึงๆ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยเอ่อมัน remodel มาด้วยนะ เจ้าตัวเนี้ยนะครับไอเจ้าตัว sniper เนาะ ตอนแรกโมเดลมันจะอีกโมเดลหนึ่งนะครับ ในรูป splash art นะ บอกเลยว่าตึงชาตินะครับเดี๋ยวผมว่าวางรัวๆเลยดีกว่านะ เดี๋ยวช่วยกันยิงนะครับ อืมนี่ มาและกองทัพของเราบอกเลยว่าตึงชาติตึงชาติน่าจะอ่าน่าจะไหวนะคนดูบอกเลยว่ามันน่าจะผ่านมาไม่ได้นะ นี่ตอนนี้เราอยู่กับตำรวจนะครับเลือดเท่าไหร่วะอ๋อสี่ร้อยนะโอ้น่าจะไหวชิวอยู่ โอเคครับคนดูก็เดี๋ยวเรามาอ่าอัพเจ้าตัวของทีวีซะหน่อยนะครับ นี่นี่เออทีวีตึงๆนะคนดูบอกเลยว่ายังเป็นตัวละครที่ตึงอยู่นะครับ มีคนให้ตัวนี้มาด้วยนะคนดูให้มาสองตัว แทนที่มันจะให้ตัวดีๆผมมาดูมันให้ตัวนี้ผมมาดูคนดูงอมเลย ไอเขาเรียกอะไรนะมือปืนนะมือปืนรับจ้างนะครับอุ้ย damage damage เยอะกว่าตัวนี้อีกเหรอ my god คืออันนี้เกรดสีเขียวนะคนดูไอเกรดสีเทาเนี่ยแม่ง damage เยอะกว่าเกรดสีเขียวอีกอะแต่ cooldown มันน้อยกว่านะเกรดสีเขียวเนาะ ไอเกรดสีเทานี่ก็ damage สองร้อยนะครับถ้าเป็นเล่นไป damage สองร้อยตึงๆนะแต่มันตีช้านิดนึง แล้วก็สแปมวางรัวๆเลยดีกว่า มันจะได้แบบไล่ยิงทีละตัวแบบตึงๆเลย บอกเลยว่าตึงชาติ มาเดี๋ยวเรามาอัพเจ้าตัวนี้กันสักหน่อยนะกันนะครับคุณดูนะดูดิว่า damage จะกลายเป็นเท่าไหร่นะจัดไปอุ้ย damage พันห้าเลยหรออุ้ย damage เยอะมากนะคนดูแล้วก็วงอยู่ที่สี่สิบนะครับแต่ผมไม่เห็นวงว่ะ ระยะวงมันคือตรงไหนวะเนี่ยแม่งภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจนวะเนี่ยเป็นภาพเบลอลางๆนะคนดูคือมองไม่เห็นวงมันว่ะนี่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 วงมันอยู่ตรงนี้นี่นี่โอ้ยมองไม่ค่อยเห็นเลยนะนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ โอ้วงก็คือวงกว้างมากนะตัวเนี้ยผมบอกเลยเป็นตัวละครที่วงกว้างสุดๆเลยนะคนดูแต่อ่า cooldown ช้ามากนะคือตีช้ามากนั่นเองนะคนดู นะครับ สู้นี้เราไม่ได้นะครับสู้ตัวสู้ตัวนี้เราไม่ได้ตัวนักแม่นปืนเดี๋ยวผมวางรัวๆเลย คือนักแม่นปืนมันก็จะเป็นแบบว่าพวกตัวตึงอะไรเงี้ยครับ ตัวตึงๆอะไรอย่างงี้อย่าอัพต่อ จะปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บมา ทีมนักแม่นปืนเอามัน ยิงมันยิงมันยิงมัน ตึงๆเลยนะคนดูจังหวะนี้ โอเค ผมชอบนะนักนักแม่นปืนผมว่ามันเท่ดี เท่ดีแต่แบบตีช้าไปหน่อย <laughs> เอ่อตีช้าไปนิดนึงนะครับ ปืนมันเนี่ยเอ่อมันเป็นปืนเขาเรียก ปืนในไอเนี่ยไอไอเอาเอา Valorant นะปืนอะไรวะ Sheriff อันนี้ Sheriff ปืน Sheriff นะโคตรเท่ คือมันเท่เกินไปอะเปล่าปืน Sheriff อะ โอเคครับตอนนี้ก็เรามาที่ wave ยี่สิบแล้วนะเดี๋ยวมาดูหน้าบอสซะหน่อยนะครับนะครับดูดิว่าจะเจอกับไอ้พวกนี้เราไหวไหมเดี๋ยวผมขายทิ้งเลย นะครับขายทิ้งให้หมด อ่าฮ่า เดี๋ยวเจอ sniper ลุมยิงมัน ปับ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 ยิงมันยิงมันยิงมันเหลือไว้ตัวเดียวนะ สู้มันทุกคนโอ้โหมันไปแล้ว เอามันช่วยทันทีคาร์บอยคาร์บอยเอามัน ยิงคาร์บอยยิงยิงยิง ยิงเรียบร้อยโอ้โหนึกว่าจะแพ้ซะแล้วนะครับนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ อี พี สองสำหรับ Noob to Pro นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะก็คลิปนี้เนี่ยผมขอสัก สักเท่าไหร่ดีนะครับสักสี่สิบไลค์แล้วกันเนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับยังไงก็ไว้เจอคลิปหน้าละกันเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบุยจุ๊บจุ๊บ